สวัสดีฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้มาปลูกบอนดำสตูลกันฮะ ไม้ฟอกอากาศที่มาเลยในตอนนี้กันเลยฮะ นี่ฮะ นี่หน้าตาของบอนดำสตูลฮะ อันนี้ร้านส่งมาจากสตูลกันเลยนะฮะ นี่ฮะ มาพร้อมกับแบบหัวฮะ นี่ฮะ มีหน่อขึ้นมานะฮะ เราก็จะมาปลูกกันทั้งแบบหัวแบบต้นกันเลยฮะ สิ่งที่ต้องมีนะฮะในการปลูกนะฮะกระถางปลูกต้นไม้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวสับนะฮะ ต่อไปก็ดินปลูกต้นไม้นะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยฮะ อันดับแรกใส่กากมะพร้าวนะฮะ รองก้นกระถางกันก่อนเลยฮะ ใส่กากมะพร้าวแล้วก็ตามด้วยดินนะฮะ อันนี้เราจะใช้ดินสัก หนึ่งส่วนแล้วก็เปลือกมะพร้าวฮะสามส่วน ผสมกันให้เข้ากันนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะฮะ ฉันใครจะมีสูตรแบบอื่นก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ว่ากันฮะ เสร็จแล้วก็ เอาต้นบอนมาลงเลยฮะ เอาดินกบรวมๆนะฮะ ไม่ต้องแน่นมากนะฮะ ใส่กากมะพร้าวลงไปฮะ นี่ฮะ นี่เป็นยังไงฮะ นี่ สองต้นเรียบร้อยฮะ ต่อไปนะ ต่อไปมาดูปลูก แบบหัวนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เอาหัวใส่ลงไปในดินนะฮะ ให้โผล่มาสักหน่อยนะฮะ ต่อไปก็รดน้ำให้ชุ่มเลยฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วฮะ ใบเบยก็เช็ดนิดนึงนะฮะ เพื่อความสวยงามนะฮะ นี่เป็นไงฮะ บอนดำสตูลฮะ สวยงามกันเลยทีเดียว ฮะ นี่ฮะ แบบหนอเราก็เรียบร้อย ลงกระถางเรียบร้อยฮะ รอวันเติบโตนะฮะ เรียบร้อยฮะ การปลูกบอนดำสตูลแบบบ้านๆนะฮะ สูตรใครสูตรมันนะฮะ ใครจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ใครมีวิธีปลูกดีๆก็แนะนำกันมาเลยนะฮะ ผมมือใหม่นะฮะ ขอบคุณมากฮะ